คูโบต้า Mu 4902 ราคา 479,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ อุปกรณ์ 2 ชิ้น สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมเพิ่งมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ตัวนี้จัดยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ เช็คเก็บงานทำสี เช็คเก็บจุดรั่วซึม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แผ่นหลังคาใหม่ รถจดทะเบียนปี 64 ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ ลูกหมากนะครับ ตัวนี้ซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่เช็คลูกปืนล้อเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ระบบพร้อมใช้นะครับ ขนาด 49 แรงม้านะครับรุ่น Mu 4902 นะครับ ก็จะมี draft control นะครับ ด้านท้ายช่วยในการ ยกนะครับ ในการที่ว่าเจอดินแข็งก็เรามี draft control มันก็จะมี center อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ รถคันนี้ใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ใครสนใจนะครับ ทางร้านเราขายเป็นราคาเงินสดนะครับ 479,000 จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เบาะนะครับเราหุ้มให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เก็บ ในงบราคาแบบเดิมๆนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ 3,000 กับ 6 ชั่วโมงการทำงาน นะครับ คันนี้ได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวน6ใบ24 นิ้วนะครับ รถเช็คสวยๆครับ ลูกหมากซีลนะครับ ซีลล้อต่างๆ เช็คเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางหน้าจัดใหม่ 1 คู่นะครับ สำหรับ Mu49 นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ระบบก็จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบไดเรกนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับงานไร่นะครับ งานนานะครับ ก็ทำมาเทียบรุ่นนะครับกับ L5018 นะครับ แต่ว่าทรวดทรงจะใหญ่กว่านะครับ ใบมีดเขาจะให้มากว้างกว่าแล้วหางตัวนี้จะเป็นหางใบ 26 นิ้วนะครับนี่ครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆ สมบูรณ์แล้วนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ราคาถือว่าไม่แรงนะครับ จากคันที่แล้วผมขายไปในราคา 530,000 นะครับ คันนี้ได้มาถูกครับ ก็เลยปล่อยถูกนะครับ อยู่แค่ 479,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้ผมขอสงวนงดต่อรองนะครับ เราสามารถ ออกเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับ ส่วนพี่น้องทางสปป.ลาวก็สามารถออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องมีมัดจำนะครับ ในการระงับและถอนทะเบียนก่อนนะครับ ถ้าฝั่งลาวนะครับ มีมัดจำอยู่ จำนวน 50,000 บาทนะครับ ถ้าฝั่งไทยก็มัดจำแค่10,000 เดียวนะครับนี่ครับรถระบบพร้อมใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ดูเครื่องนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ไม่ดันนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเดินทางมาดูได้ นะครับ เก็บยิบครับ mark เดิม QC เดิมทุกจุดนะครับ ตรงนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ มาลองขับดูได้นะครับ สีก็จะเดิมๆครับ อย่างนี้เลย สีหัวเป็นสีเดิมๆ เราเก็บสีล้อแล้วก็สีข้างล่างให้นะครับ ดูเพลาปั่นท้าย ดีโอนะครับ ครับ PTO ก็ใช้งานนะครับใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยว เปิดเรียบร้อยนะครับ PTO ใช้งานปกตินะครับก็จะมีนะครับนี่ตัวเปิดปิด PTO จะอยู่ตรงนี้นะครับคันโยกเปิดปิด PTO นะครับ สวยๆครับเก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ MU 4902 ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ FC นะครับที่สนใจอยากได้รถสภาพดีๆไว้ใช้งานกันนะครับคันนี้ก็ไม่ควรพลาดแล้วก็ราคาเบาๆนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 รถจอดอยู่ที่สาขาใหม่นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับก่อนเข้าอำเภอวังสามหมอนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
Ladies, drop your panties.
Dirty funkin' beats, dirty funkin' beats.
Beats, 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 funkin' beats, dirty funkin' beats, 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 funkin' beats, dirty funkin' beats, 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 funkin' beats, dirty funkin' beats, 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 funkin' beats.